สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะออจะมาเล่าประสบการณ์ที่ออเคยเจอปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางให้ฟังกันนะคะ ต้องเล่าก่อนค่ะ ว่าออเนี่ยเข้าใกล้อายุเนี่ยจะ สามสิบ แล้ว แต่ว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบมากให้ตัวเองมีผิวพรรณที่กระจ่างใสเปล่งประกายมีออร่าสุขภาพดีดูเด็กอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าใครๆก็ไม่อยากที่จะแก่เนาะดังนั้นค่ะออนะเลยเป็นคนที่สรรหานะคะพวกวิตามิน พวกฮอร์โมน พวกอะไรอะที่เขาบอกว่าทานแล้วผิวของเราจะดูใสดูเด้งดูเด็ก ดูกระจ่างใสมาแบบทานตลอดเวลาวันหนึ่งที่ทานหลายตัวเลยนะ แล้วเราไม่เคยคิดไงทุกคนว่าผลข้างเคียงที่มันตามมาก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยผมร่วงแบบไม่รู้ตัวจนหลายคนทักเลยนะเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมผมของอ๋อมันร่วงขนาดนี้แบบกลางกระหม่อมมาทุกคนกลางหัวคือบางมาก หลังจากนั้นนะทุกคนออกเข้าร้านทำผมเลยค่ะไปตัดผมสั้นแบบ คือสั้นบ๊อบเลยอะแล้วทีนี้เราคิดไงยังไงอะผมเรามันก็ต้องขึ้นแหละเพราะว่าสารอาหารมันไปเลี้ยงพอเพียงแล้วแต่ไม่เป็นแบบนั้นจ้าลูกผมหรือว่าอะไรก็ตามไม่ขึ้นเลยแล้วผมก็ยังร่วงมากกว่าเดิมอีกนะจนเพื่อนของออนนะคะแนะนำมาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเขามีแบบตัวใหม่แล้วที่เป็นทั้งแชมพูแล้วก็เซรั่มในการดูแลแก้ปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางได้อย่างตรงจุดเพราะว่าเพื่อนของออหลายคนนะเขาใช้แล้วก็เห็นผลกันนี่เลยค่ะทุกคน Carebeau Long Hair and Anti Hair Loss Shampoo และ Carebeau Long Hair and Anti Hair Loss Serum ค่ะขวดนี้คือแชมพูส่วนขวดนี้คือเซรั่มนะคะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าใช้แค่นี้เนี่ยผมของเรามันจะแห้งเสียแตกปลายไหมไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เขามีสารสกัดในการบำรุงเส้นผมของเราด้วยนะนอกจากนี้ทุกคนตั้งแต่ออกใช้มานะคะคือปลื้มมากคือช่วยลดอาการผมขาดร่วงนะคะที่สำคัญค่ะหูให้เห็นเลยว่าเนี่ยลูกผมขึ้นมาเยอะมากนะคะยิ่งไปกว่านั้นทุกคนเห็นไหมว่าผมจากผมบ๊อบสั้นๆนะคะตอนนี้คือยาวประมาณบนอกแล้วอะคือมันยาวไวมากไม่ถึงครึ่งปีอะแล้วแบบมันยาวไวโดยที่เส้นผมที่เขาแบบยาวมานะทุกคนไม่มีแห้งเสียแตกปลายเลยจ้ะโอเคค่ะเดี๋ยวมาเล่าก่อนว่าเขามีสารสกัดของอะไรกันบ้างนะตัวแรกนะคะสารสกัดของเขาคือ Sweet White Lupin นะคะซึ่งตัวนี้มีสารสกัดของ Hydrolyzed Lupin Protein นะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยในการทำให้เส้นผมและหนังศีรษะของเราแข็งแรงหนาแน่นนะคะยับยั้งเอนไซม์ที่เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดผมร่วงผมบางหนังศีรษะล้านสารสกัดของยีสต์นะคะที่สกัดมาจากดอกกุหลาบพันปีค่ะซึ่งตัวนี้เป็นโมเลกุลเปปไทด์นะคะช่วยกระตุ้นการเกิดของเส้นผมใหม่ทำให้ผมของเราเนี่ยไม่ขาดหลุดร่วงง่ายแล้วก็ผมของเราที่เกิดใหม่นะคะมีความแข็งแรงสารสกัดของ argan oil นะคะมีวิตามินอ ีมากกว่าน้ำมันมะกอกถึงสามเท่าด้วยกันค่ะลดปัญหาเรื่องของหนังศีรษะลอกเป็นแผ่นนะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะของเราสารสกัดของโปรวิตามิน บี ห้า ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยในการทำให้เส้นผมของเราเงางามสุขภาพดีมีน้ำหนักค่ะซึ่งตัวนี้คือดีมากนะเลยที่ว่าเรานะคะไม่จำเป็นต้องใช้พวกครีมนวดผมเลยค่ะดังนั้นนะคะผมของเราก็จะไม่แห้งเสียแตกปลายชี้ฟูและก็สารสกัดตัวสุดท้ายไพล็อกโทนค่ะซึ่งตัวนี้นะคะช่วยปกป้องหนังศีรษะของเราไม่แห้งหรือว่าลอกค่ะลดอาการคันหนังศีรษะที่เกิดจากรังแคนะคะ ลดปัญหาเรื่องของรังแคได้เป็นอย่างดีเลยนะ ส่วนวิธีการใช้ง่ายมากค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็สระผมได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากสระผมทุกครั้งนะคะ ออกก็จะหยดเซรั่มให้ทั่วหนังศีรษะของเรานะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วของเราค่ะนวดเบาๆ นวดเบาๆ รู้สึกว่าผ่อนคลายมาก เอาเป็นว่าทั้งตัวแชมพูแล้วก็เซรั่มของ Carebeau นี่แหละค่ะที่เป็นตัวช่วยในการกู้ชีพ ปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางของออได้อย่างดีที่สุด ใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเจอกับปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางหรือว่ากำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะอยู่แนะนำทั้งสองตัวนี้เลยค่ะ ไปลองหามาใช้กันดูนะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย